สวัสดีครับผม เข้าป่ามันครับมื้อนี้ บ่ได้ลงห้วยลงบึงหรอกครับ <laughs> แดดแดดครับผมพี่น้องเข้าป่ามันเบิงพี่น้องเพิ่นกู้มันครับ กู้มัน รถแก่สองคันแต่ว่า บ่ได้แบกหรอกครับ ใส่รถยกขึ้น ตากแดดแม่บอยู่พุ่น <laughs> โอ้ยขึ้นมาถึงไห้ครับผมพี่น้องมันแดดอยู่แต่ว่าก็เย็นอยู่ครับผม มันอยู่สูง แนมไปมีแต่คน เขาเจ้ากู้มันออกเบิดครับผมปลาที่ว่าแดงๆนั่น กู้ออกเบิดแล้วครับผม ส่วนมากที่เป็นปลามันหลายกว่าปลาอ้อยครับ มันก็ราคา บ่ขึ้นบ่ลงอยู่ครับผมบาทเจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบอยู่ประมาณนี้ ทำงานกลางแจ้งโอ้ยจะไหนเนาะ คุณครับ ขึ้นมาถึงไห้ครับผมพี่น้อง บรรยากาศมันสุดยอดไปเลยครับ มีแต่ป่ามันเด้อครับผมเอานี่ แปลงนี้ยี่สิบหกไร่ กู้มาแล้ว สามสี่หมื่นแล้วครับผมบ้านละเสร็จมันยาว แปลงยาวเลยครับผมยี่สิบหกไร่ ทั้งพุ่นกำลังขึ้นครับผม ทางนี้เก็บกองครับ ไปส้ม ไปส้มเพิ่นขึ้นดีกว่าครับผมพาไปส้มเพิ่นขึ้น เอามันขึ้นรถครับ ใส่หิวขึ้นครับผมง่าย สำบายครับ เก็บกองก็มีผาเขียวไปปู จับมันถิ่มใส่ฟัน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 แล้วก็ใส่รถสมหิวขึ้นครับ ประหยัดแรงงาน เฮ็ดสามคนครับผม ต้องใส่เครื่องทุนแรงครับผมไว้ดี นี่ครับผมใส่รถหิวขึ้นไป กดแชบ ดึง เนี่ย ข้าวเดียวก็จะเครื่องรถละใส่รถปิกอัพแกครับ ไปไวมาไว หัวมันใช้ได้ เลี้ยงแล้วเลี้ยงมาท่านแล้ว เลี้ยงมาท่านแล้ว <laughs> ถอยเด้อถอยเด้อ เอาหัวใหญ่มาเลี้ยงคัดไปครับ ขึ้นแบบนี้ไวเด้อครับผมข้าเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นแล้ว ยกหนึ่ง เกือบร้อยโลพุ่นเด้ครับผม แต่ละยก แต่ละหิว บางขันหัวใหญ่ก็เป็นร้อยโลพุ่นเด้ครับผมหิวหนึ่ง นี่ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละครับ เนี่ยใส่หูเกี่ยว เลี้ยงน้ำมาท่านเลยครับ เลี้ยงไม่ทันเลย รถปิกอัพ จับกระแทกลง มันยี่สิบหกไร่ครับ บ่เบิดดอกครับที่เต็มละ มาเสียวให้เบิดบ่เบิดดอกนี่ เบิดบ่นี่เอาไปเบิดบ่นี่ เหลืออยู่เจ็ดกอง เอาไปเบิดเลยเจ็ดกองนี่ เอาให้ได้สามตันเลย <laughs> หัวมันเด้อครับ หัวมันใส่ได้เลยครับผมขึ้นมานี่ถือว่าใส่ได้ครับ ปีมันผลดี ผลดีหลายหัวมันเลยบ่ใหญ่ เงามันก็ขายได้เด้อครับผมพี่น้องตันหนึ่งก็หกร้อยห้าสิบบาท นี่ครับผมที่ว่าฟันมันออกแล้วมันจะเป็นเงาแบบนี้ครับเก็บ ไปขายเพิ่นโรงงานรับซื้อครับ ตันหนึ่งหกร้อยห้าสิบบาท โรงงานไฟฟ้าสีม่วน ขึ้นมานี่หัวมัน หัวน้อยหัวใหญ่ ปะปนกันไปครับ โอ้ขันใดแบบนี้ แบบนี้เบิดนี่โอ้ย หัวเดียวมันสามโลสี่โลแล้ว เอาเบิดบ่นี่เหลืออยู่หากองหกกอง <laughs> เบิดรถ เอาเป็นได้สามตันเมียง ตันเก้าบ่สองตันไหนบ่นี่
เฮ้ย
อัดอัด
สองสองสามสาม
สองตันสามบ่โอ้ โอ้คอกสูงคอกสูง ไม่ธรรมดาเด้อครับผมนำเวลา
สองสามสี่ได้อยู่
ได้อยู่บ่เสริมแหน่ไปนี่ สองตันสี่รถแคบครับผม ใส่ซ้ำนี่ได้มันมาธรรมดาแล้ว ในหลายก็รถพยันตัวนี้ สองตันสี่ ถือว่าใส่ได้ครับผม เที่ยวละ ไปไวมาไวครับผมมาใส่ไปไวไปไวมาไว จะมีรถดีแตนอีกครับผมรถดีแตน โอ้อยู่ผมเกียกผลครับ ขั้นนั้นจะใส่ได้สี่ตันสี่ตันกลัวอยู่ครับ ขึ้นแป๊บเดียวเด้อครับผมเห็ดเต็มแล้ว แบบนี้มันไหวครับผม หิวขึ้นหิวขึ้นโอ้หัวมันหัวนี่ หัวมันเด้อครับผมเนี่ย ขึ้นมาทางนี้ใส่ได้เด้อครับหัวมัน อุ้ย โอ้ย ว่ามันคาราบาววะ ว่ามันคาราบาวนี่ขึ้นมาเอานี่ครับผม ถ้าปุ่นพันตัดปลาอยู่ครับ อันสุดท้ายแล้วมั้งครับนี่ สุดท้ายท้ายสุด อ่ากระแทกลง เอาอีกหิวนึง ให้เป็นหลังเตาเลย ผลครับผมตั้งแต่ผลคืนเงามันเลยครับผมว่าจะเต็มรถเนี่ยนะ ผลมาเอาน้ำมันไปขายเงามันไปขายครับ เงามันเงามันกับมีราคาเด้อครับผมบริทิม สมัยก่อน บ้านน่ะมีโรงงาน เอาไปเฮ็ดฟืนครับผมเงามัน กับกองทีมขางให้ สมัยคู่มือนี้ บ่มีแนวถิ่ม เป็นราคาเบิดครับผม น่ะกระแทกลง โอ้เหีย เหียโคบโคบ เอาอีกหิวนึงบ่ อีกหนึ่งหิว เต็มแล้วเต็มขั้นนะครับวันนี้ เลี้ยงดีๆอัดเอาเต็มที่ให้ได้สองตันซีครับผมเป็นรถแคบ แดดแห้งครับผมคนงานก็สู้บ่ไหว พวกเก็บกองเขาห่มแล้ว พักยกพักยก เก็บมาเงามั่นครับสองคน ผัวเมีย เก็บใส่เข่งแล้วแบกขึ้นไปเทครับ มันสมัยก่อนก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อครับผมพี่น้อง เก็บใส่เข่งผู้แบกก็แบกแบกขึ้นไปเท แต่ว่าเดี๋ยวนี้พัฒนามาแล้วครับผมใส่รถหิ้วเอาเนี่ย เป็นแบบนี้เลยครับผมขึ้นมันสมัยก่อน ใส่บันไดคายขึ้นไปแบกขึ้นไปแบบนี้แหละครับ เนี่ย ขึ้นไปเทอย่างนั้นนะครับผมขึ้นมันสมัยก่อน เดี๋ยวนี้นัดแปลงว่าเป็นรถสุ่มหิวขึ้นครับผม ลำมันไปขาย เก็บเงามันไปขาย โชคดี <laughs> มีโกกิกใหญ่อยู่กลางไฮเด้อครับพอได้เศร้าห่ม โกกิกต้นนี้ นี่ครับผมวิธีเก็บ เต็มรถได้แจ็คตัน
เอาประมาณตันขนาดก็ตันเก็บตันหายนะจ้า
ตันเจตันหา เอายัดยัดยัดตันเจตันหามันบ่หนักได้รถนะ มันมันต้องใส่ได้หลายกว่านั้นเบือนใส่ซองตันแต่เฮาใส่บ่ได้เด้อเนาะ มันสิหล่นก่อนเด้
ก็ได้ก็จะได้เท่านั้นละ
อ่าไปไวมาไว หาเงินเข้าครอบครัวครับผมเป็นรายจ่าย คนงานพักยกแล้วครับ <laughs> ขอบคุณ ผมกีกไง <laughs> แจงฝนมีดเขามันอยู่แจง ฝนมีดคมอยู่มั้ง <laughs>
เงินไหล ว่าฝากไปแจกดูว่าอันดอก
แดดเปรี้ยงๆครับผมโอ้คนงานออกทำงานอีกแล้วครับผมหลังจากพักยศ พักยกไป บ่ายสองแล้วครับผมโอ้ยแดดมื้อนี้เอาการเด้อครับ ผ้าส้มขึ้นแล้วบางหัน มาส้มตอนเก็บกองครับผม
อ่านี่คือ ว้ามันก็มึน โอ้
หัวยาวเนาะ
เรื่องแล้วเรื่องแล้ววัน
เริ่มแล้วที่ ของแท้แล้ว
กำลังเจอของแท้แล้วหมกใจแล้ว
จะคล้องไงสี่ข้องบ่หาข้อง หาข้อง ห้าคอง แต่ละหาลอง กูนี้เอาสุดหนานี่สุดบ่ คำก่อน
มันบ่หมดเลยครับ
บ่เบิดหรอกเนาะ เพื่อจะมาขึ้นก็สิเต็มรถ ก็จะได้ซ้ำนี่ละ อีแตนก็จะได้สองเที่ยว รถอันนั้นก็จะได้สาม ได้สี่ได้สามเที่ยวอยู่หรอก ก็ปีอัพ สามหรือสี่เที่ยว
จับไว้อยู่เป็นสาม แสนสองอยู่นี่ อันนั้นครับ
อีแตนสองเที่ยวก็ได้เก้าตัน
เงี้ย ประมาณ
เก้าตันสิบตัน อันนั้นสามเที่ยวก็จะได้ หกเจ็ดตันบ่
กัน
ประมาณเจ็ดตันนะนี่แหละคอย
ก็เสีย
เฮ็ดไปตัวได้ซ้ำนี่ก็ว่า
นี่เป็นแดง
ใครหรอกมันล้านมันบ่ไก่เนาะ ปีที่แล้วมันป่านั่นมันของยายหลอมก็สิซ้ำนี่ได้เฮากูเพราะว่านี่เขาไปนั่งเศร้าห่มอยู่ นั่น ไปขวดเบิ่ง <laughs> ไปขวดเบิ่ง หัวมันยายหลอมอยู่ปีกายนี่ มันก็ไหวเติบอยู่เนาะ ขวบพอดีบ่
มีแค่นี้พ่อขวบเนี่ย
บ้านน่ะพ่อขวบนี่เนาะ
ปลาผุนมันจังอันนั้นเลย
ใส่ปลาใด
ปลา
นี่ดิ
ข้างๆกัน
ห่างกัน แต่เดือนเมษา
บ่ให้น่ะกู้ติ
ยัง
โอ้หัวก็อีกคักเนาะ นี่ปลาปลา ติดกันนี่ครับผม ห้องทั้งนี้ปีที่แล้วบ่ได้กู้ หัวก็อีกคักเนาะ
เอาบ่กินแห้งแต่ว่า
ยางก็ลงราคาติโอ้ นึกว่าคืนแล้วสิบ่ลงเพิ่น
โอ้ยนั่นน่ะโลกแห่งโลกเป็นตาย่าน
ลงไว้เลยลงลงแบบกระโดดได้แม่นบ่
อืม
บ่ได้ไต่สตางค์แม่นบ่
แม่น
ข้ามบาทเลย นั่นบาทธรรมดา <laughs> เป็นสิบบาท ห้าบาทสิบบาทยามเพิ่นลง
ไว้ข้าวแค่ออกจึกเลยออกบ่ได้
โอ้ยเนาะ
นี่สี่เลยนั่ง
อืม
ย่างไปก็ฟ้าไปเลยมันอยู่คือคือกลางนี่แหละ
มันหันเฮาลกมาหอดที่มันตึงเลยเนาะ คือคือนั่นตึงเจ็บ
มัน ข้องข้องอันนี้มันห่อนี่แน่นอนแม่นบ่ไฟทางนี้เป็นเป็นอันนั้นเนาะมันเลยขวบ
ไม่อันคนละ
อันนี้อันใหม่ครับผมนี่ ขาวๆนี่ แต่นี่แหละครับผมเหลืออยู่สามข้อง
งานนี้ที่
นี่ตรงขึ้นไปครับผม แต่ว่าทางผีเลยขวบ นี่
แปะแค่
เลยขวบหัวนี่คักเลยอะ
แกงสิเบิดตากรถ
โอ้เขาในกล้องเลยบาดนี้กูบ่ตัดออก <laughs> สิบ่ตัดออกเลย
ยังว่าหัน
เสียงอึงเสียงกบเสียงเขียดครับ
ว่านเจ้ายางถือ
ธรรมชาติ
คือว่าแม่นติเลย
บางอันก็หัวยาวยาวครับผมบางอันก็ กำลังเสื่อมดีๆ <laughs> บางเหงา กำลังต้มเสื่อมดีๆนี่ครับ ปลูกก็จังปลูกพร้อมกันอยู่
เออ สร้างกล้าติดแท้
ควันขาวแล้ว ควันขาวเลย <laughs> ขันควันขาวแบบนั้นมันคือว่ามันเต็มที่แล้วรถนะ
มันเพียงสิ
มันบ่ไหวแล้ว ควันมันต้อง รถนี่ขันมันเครื่องดีควันจะออกน้ำตาลน้ำตาล แต่ว่าขันส่งสี เริ่มสีรวมสีหยังสีออกดำดำสีออกดำขันควันขาวนี่คือคือว่าเบิดแล้ว ก็เจ้าฝืนไว้ซื้อเพราะว่ามีเวลาไปซ่อม <laughs>
เจ้ากำลังเอา
เพิ่นเอารถอีอันนั้นได้ไปอันนั้นรถสมได้ไปกระตุกมันหัน ฟันเลยครับผมบัดนี้ เบิ่งวิธีขึ้น วิธีเก็บกอง บัดนี้เบิ่งวิธีฟันครับผม นี่ทำแบบนี้ แดดช่วงบ่าย เอาการเด้อครับผมพี่น้อง แปลงไต่ต่อกันไปนี่ก็สิปลูกครับผม พันมันกองจิมกึมอยู่ครับ ที่จะปลูกมื้ออื่นนะมั้งทั้งผุนแปลงนั่นคือจะปลูกแล้วละ
เรื่องหรอวะ
แล้วเราเดี๋ยวขามาฟังนี่เนาะ นี่มองนี่ก็หัวใหญ่อยู่ครับผมใส่ได้เลย สามนี่ ขันหัวใหญ่หัวตันมันก็ขึ้นไวครับผมมันหัวใหญ่ หัวใหญ่หัวยาว มองกินไส้ฉันได้ในข้องกินไส้ครับ มองนี่กินไส้ก็คักเลยทรายมันไหลลงมาแต่พูนให้มันนู่นขึ้นไปพุ่นครับผม มองต้นไม้ใหญ่ๆพุ่นนะครับ ผัดหัวงาม <laughs> หัวจะได้อยู่ครับผมมองนี้ เพิ่นกู้มาเป็นอาทิตย์เลยเนาะ ถึงบ่ ฮะ สิบ่โดนบ่แต่ฝนตกพุ่นฮะ สี่มื้อนี้บ่
สามสี่มื้อนี่ละ
สามสี่มื้อ
มันตัดล่ำน้ำเนาะ
ตัดลำพร้อม น้ำมันได้อยู่บ่ เพิ่นเด้อฟันถิ่มนี่ซื่อ
มันถิ่ม
จักหน่อยก็ออกรถตัดลำมันเท่านั้นแหละจักหน่อย ตัดลำมันตัดหญ้าออกก่อน รถตีเอิ้นตีลำมัน ตัดหญ้าออก ยังเอารถเขาโยกไป เอาการเลย หนุ่งก็ล้มบ่ล้ม เอาบ่ล้มนี่ โอ้หัวมันนี่แม่
เดี๋ยวมาถ่ายข่อยเด้อข่อยย่านกล้อง
หัวนะ
ไอ้บักแต่ด้วยเลย โอ้ ไอ้เวีย
เสียเสียหนุ่ม
เจ้าเลยสิเห็น ไอ้บักแต่ด้วยเลย เจ้าเลยสิจับของ
เสียหนุ่งเสียหนุ่ง
ต้องเอาเล่นบ่
เสียหนุ่งเล่นนี่ ไม่ธรรมดานี่
น้องร้อยไล่
เลยเลย
เสียขึ้น
ถึงลอยไป
ลูกน้อง
ถึงลอยไปหนุ่ง
บ่
ว่าน่ะถึงบ่ ปลาที่ว่าปลูกหันสี่สิบบ่สี่สิบกว่ามัน
ยี่สิบ
ยี่สิบบ่แม่นนั่นแหม ปลาทั้งทางนั่นแหม
แบ่ง บ่แบ่งคนอย่างนั้น
แบ่งบ่แบ่งโซนบ่
อืม
ตัวนั้นมันสามสิบแปดไร่มันติ
ยี่สิบ
สี่สิบไร่บ่
น้องเราเลยสี่สิบ
ตัดหนองออกบ่ตัดหลุมออกบ่
แมน
โอ้ ผู้ใดปลูกน้ำ ผู้ใดแบ่ง แบ่งก็พ่อใหญ่บ่ ก็ <laughs>
มันแก่นดิ
โอ้แกเอาเครื่องนึงบ่ โอ้
เกาอะไรเดิน
ฮะ
เกาอะไร
เด็กเอาอะไร
หุ่นเพื่อนหลายโพด
ส่วนส่วนหลายโหด อ่าเฮ็ดไปไก่หุ่นทางโอ้แปลงนั้น แปลงนั้นแต่ก่อนเพิ่นก็ปลูกมันเนาะ ปลูกยูคาก่อนนั่นติ
มั่งลูกค้า
หมางยูคาออกหมางยูคามาปลูกมัน เก็บกองครับผมตัด ตัดใส่ผ้าเขียววันนี้ก็ยกขึ้น ข้าวเดียว
ไอ้ไก่หนาบักแต่นะ
คนงานหลาย
อยากว่าข่อยอยู่พี่ ตำรวจนำมาได้ติ ว่าละ
เปิดแล้วมา
ผู้วาว ผู้วาวเด้นี่ แต่ ผู้สาวเด้
แล้วครับ
ผู้สาวอีไสผู้สาว
หมูมีนะครับ
บ่มีเด้
มันเอามันดอก ผมเศร้าแล้วเลี้ยงนี่
โสด <laughs> หัวหัวอย่าว่าสั่น <laughs> โสดอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวก็จะเข้าหน้าหนาวแล้ว
ว่าท่านมีเวลา
โอ้มีเวลาอยู่แล้ว
โอ้ยนี่หาคนมาซอย ผู้บ่าวเด้อครับผมนี่โสด โสดโสด
แต่มาเอามันมีเงินหลายเขามาเอาได้
ฮ่าฮ่า
พอใส่บ่ มีเงินหน่อยดู
คันผู้ใดขยันเฮ็ดให้มันให้อ้อยครับผมมาเลยครับนี่ยังยังโสด ยากแต่เวียกบ่มีเวลาหาครู
โอ้ยเจ้ามาหรอกเจ้าเมีย ไอ้เจ้าจีเมียไอ้เจ้ามาล้อกันหลายหลายฝ่ายนะ
เจ้าสิเมียติ
ไปเรียกไอ้เมืองสามร้อยเมื่อละห้าร้อย
ทำมาหากินซอยกันครับ อืม คันคันผู้ใด บ่ขยัน <laughs> อย่ามาทางนี้ <laughs> ทางนี้ต้องการคนขยัน บ่ได้อยู่ได้เศร้าครับผม บ่จากอ้อยกับเขามันเขาป้ายางอยู่พ่อปานนี้นะครับ
จะไปใกล้หนามแน่
โอ้ยหาเห็ดเด้อ
จะเป็นพรีเซนเตอร์
โฆษณาขายยัง
โอ้ยฮ้อนแห้งเด้อครับผมมื้อนี้ฮ้อนคักๆฮ้อนแบบบักกันนั้นเลยครับ
โยบาคนเลยหลวง
อืม นี่คือวิธี
คุณเรียนเขาก็ใส่ดอก
พยายามขึ้นต้น
ตัดลำครับโอ้ยตัดไอ้หัวมันครับผม นี่เฮ็ดเป็นแบบนี้แหละครับผมง่ายๆบ่ยากหรอกครับ
เอาเปิดมาว่างสีหมดแดง
คันมื้อใด
หมดแดง
คึมๆแห้งคักเลยครับผม
เออมันอืดก่อน
<laughs> มันจะได้กินหลายดิ
มันก็ได้หลาย
อืม
มาแม่เตะ
อย่าง
มันก็มาซอย
อืม <laughs> มันย่านกล้อง
อายุไก่มันเลยพยวี
<laughs> เห็นอยู่นี่มันซูมมาเลยนี่
ผู้หมอมันแน่
วิธีตัดซับหัวมันตัดหัวมันก็สิประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง โอเคครับผมขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในไลน์ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณในไลน์สวัสดีครับ